โอ้แกะคนเดียวกันนานแล้วเนาะ ยายไปทางใดเนาะนี่เนาะเอิ้นหาก่อน ยาย ยาย
เออ
มาซอยแกะอันนี้เบิ่ง
ใจยัง
แกะหัว30เนี่ยเอาไว้เทียม
ไหนมีหยังให้ซอยตา
นี่แกะหัวแล้วนี่
โอ้ยยิ่งหนาวเนาะจะคนนึงไปตากแดดมาแกะหยังไหนแกะหยังซอย
หัว30ไปเสียมกินแซ่บดีอะ
โอ้ยายไปนั่งตากแดดอยู่พุ่นมันหนาวตา เออ
แกะเถอะนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยว ที่มีแนวเลี้ยง
อีหยังนี่เขาเอิ้นนี่
หัว30
โอ้เฮ็ดหยังนี่
เอาเสียมกินนี่แหละ
เชื่อมกิน
เขาว่าแซ่บ
โอ้ยต้องแกะก็นะ
ยำกรอบกรอบบ่แกะมันก็มีขี้ดินติดด้วยเนาะ
เอโอ้ต้องแกะเนาะ รากไม้ตินี่
นะล้างไม้เดี๋ยวเป็นหัวตัว
นี่ โอ
กระเทียมคือมันสับปะหลังเขานี่แหละ
้ มันสับปะหลังเชื่อมได้นี้
ได้
มีแต่บักฟักทองบัก มันเทศมันอะไรก็แล้วมันจังเชื่อม
แต่มาหลังเขาก็บ่เคยบ่เห็นหรือเขาเสียมกินแต่ก่อน
นะ คือแกะยากแต่ตา
ยากดอก
โอ้ยายเกิดมาไม่เคยกินจักเทื่อเด้เนี่ย
กินซะกินเดี๋ยวพากิน
หอมเนาะตาเนาะ อ้าววันนี้เลยบ่ได้ไปทางไหนเนาะ
บ่เลย
โอ้ย
พักผ่อนในตัวเนาะ
พักผ่อน พักทำไมต้องผ่อนด้วย
เอา พักซื่อๆไม่ได้ผ่อน
พักซื่อๆบ่ได้นี้พักก็ต้องมีผ่อนอีกด้วย
อันนี้เด้นี่ผ่อนงานผ่อนนี่
ถ้ามันได้ผ่อนมันที่ได้พักนี้ พักก็ต้องพักให้เต็มที่ไม่ต้องไปผ่อน โอ้ตานี่เนาะ ว่าแต่งานหมูที่เอามาให้เฮ็ดนี่
หมู
ยายจะไปนั่งฟิงแดดอยู่พุ่นมันหนาวเนี่ย
มันว่าแม่นหมู อันนี้หัวมันเป็นหัว
เนาะ
เดี๋ยวอยู่ว่าอู้ตาไปหามาอีเตียมอีกไปอยู่ว่าอีก
แซ่บเด้
ได้กิน
โอ้
ไปหาใส่ละอยู่ว่า
ยามใดมันกินแล้วนี่ตา
มือนี่ละมือพอสองมือ
เออเนาะ ไปกัน ฟิงแดดนี่ก็บ่ได้เอิ้นมาใส่แต่งาน เฮ็ดเองเนี่ยก็บ่ได้เลยเนาะ
นี่เนี่ยอีพัก จะเลี้ยงเนาะอย่าบ่นหลาย
สิเลี้ยงหยังเดียวเนี่ย
มีไหม
เฮ็ดเหนื่อยต้องเลี้ยงตัว เหนื่อยเลี้ยงมันแซ่บบ่
แซ่บนะ เลี่ยงของหวาน
เลี้ยงของหวาน ตัว จะได้กินง่ายบ่นี่กว่ากินแล้ว กินก่อนไปยังเดี๋ยวค่อย แกะต่อนี่
กินก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยแกะเนาะ
เฮ้ยแกะยากก็ต้องเพิ่มพลังแนวตัว
เด้อไปเอากันเด้อ ว่า
โอ้ยมันใส่งานกันเนาะตานี่ก็ได้อยู่ซื่อๆนี่ก็บ่ได้ใส่แต่ยาย เออ ให้ยายอยู่ซื่อๆนี่ก็บ่ได้ เป็นใส่งานโลดมันยิ่งหนาวอ่ะยิ่งไปนอนฟิงแดดอยู่ มื้อนี้มันหนาวหนาวมื้อนี้จักเป็นจังใดบ่ มื้อนึงก็มีตั้ง3ฤดู4ฤดูเด้อ เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อน คันหนาวแล้วน้ำก็บ่ค่อยอยากอาบ <laughs> เส้นไว้ก่อน
บนไว้ดีเนาะเจ้า
เส้นไว้ก่อน
เวลาหนาวเจ้าก็บนเวลาร้อนเจ้าก็บน
คันมันหนาวน่ะ
โอ้ยพี่
จักอาทิตย์นึงค่อยอาบน้ำเส้นไว้ก่อน
บนบ่พี่เอามาแล้ว
อีหยัง
แตงโมแล้ว
โอ้ ไหนพาดูตา
โอ้แล้วบอกแตงโมอ้าว
ไหนดูพาดูมันแดงบ่โอ้นี่นะของเลี้ยง
แดง
ว้ายได้กินแตงแล้วบาทเนี่ย เขาพานี่ออกก่อนตัว พาแตงแหมเออ
แม่นบ่ แล้วเขาพาแบบบ้านนอก โอ้ดังแปะๆแบบนี้คือแดงเลย
ไหนเบิ่งดูเร็วๆ
โอ้
อู้
แดงแป๊ดเลย
โอ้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 ไปตาแซ่บไหนดู
โอ้ แตกดังปุ๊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 เลย
โอ้ โอ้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 แดงแดงแป๊บ
โอ้
นี่มันละมักแตงโม
บ่แม่นบักกอดเด้
มันโลเมนละก็ มันแซ่บอีหลี
คือหวานดีเนาะ มา
อ้าวตา
ยายไม่ได้มากินแตงโมมา
นี่ละวันมักแตงโม มันก็บ่แม่นส้มโอ
เจ้าบ่กินมัวแต่ร้องอยู่นั่นละข่อยกินคนเดียวละ
มันก็เป็นบักแตงโม มันก็บ่แดงใจวาย
ยังว่า
มันหวานบ่
หวาน
หวา
หวานหวาน
นหวาน
บักแตงโมหวานหวานเนี่ย
หวานหวานหลายยายบ่กล้ากินเริ่มสั่นตา
ย่านเป็นนักหวาน
เดี๋ยวมันจะเป็นนักหวานนี่มันหวานโพด โอ้ยเนี่ยมันแดงใจวาย
เออเมื่อตะคุยยังข่อยกินเบิดก่อนล่ะ
นี่มันคือบักแตงโม สวยแล้วก็เอิญอีหยัง
ช่วยเขาเอิ้นบักน้ำเต้า
<laughs> ก็เอิญแก้ว
แกน
ลาวก็เอิญอีหยัง
แดงมันหยังล่ะช่วย
ฮะ
แกนแดงเด้
ไอ้กระเซ้า
<laughs>
แกกระเซ้า
ถ้าแก
ดิ้งบ่
ถ้าแก
หูบ่
ถ้าแกนก็หยุดเริ่มเป็นยังไงอันนี้แกนกับเราแล้ว
อยู่ก็ คุยอย่างเดียวไม่ต้องกิน หวานบ่หวานหวาน
หวานหวาน
อ้าว
เอาอะไรกินแล้วเนาะ
ไหนยาย ของยายไม่ให้กินเดี๋ยวเอาของตา
กินเลย
โอ้ยเริ่มมักแตงโม นี่ก็บ่แม่นอีหยังมันก็แม่นแตงโม
หวานแท้ๆหวานหวาน
หวา นหวาน แดงนะ
แดงนั้นบ่แม่นเขียว เขียวอยู่ขอบนอก
โอ้ย มันจะกินหมดตีนี่ตา
กินบ่มันก็กินอันนี้ก็ได้
กินน้ำกันอ้าววางไว้ วางไว้ตา กินประหยัดเด้อ
เดี๋ยว ไปกินประหยัดนั่นแหละ
วางตรงนั้นตา กินจะได้เฮ็ดกินจะได้เฮ็ด มิด
ผ้าแตงเปลี่ยนนี่บ่นี่บ่เห็นบ่ถึกตรงเม็ดมันเลย
หวาน กินจะได้เฮ็ดในงานยังหมดแล้ว
ตลาดที่เจ้าจกอะไรทั้งหนามา
เอิญ FC กินได้เป็นยัง
เออแม่นลืมเอา เพื่อนๆ FC มา
มากินแตงน้ำกันด้วยจ้า FC ตายาย นี่ๆเห็นไหมแดงๆนี่แล้วมันบักแตงโม หวานหวาน กินน้ำกันเด้อนี่ อันนี้ตาอันนี้ยายพามวน วันนี้ไม่ได้ออกไปทางไหนมาม่วนอยู่บ้านกินแล้วละบักแตงโมอยู่บ้าน เด้อมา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 เด้อ นี่ยายแกะให้นี่ยายแกะให้เด้ ยายจะแกะให้เนาะ
ยายเอามือจับเว้ย
นี่โอ้ กินนำกันเด้อจ้า <coughs> มันหวานหลายจนสมัครตา อยู่บ้านก็ม่วนเนาะ
คนม่วนอยู่ไสก็ม่วน
อันนี้ยายแกะแล้วนี่แกะแล้ว จะเอาไปเชื่อม อันนี้ก็แซ่บเนาะมันดังกุ๊บกับกุ๊บกับเนาะตา
หวานหวานคือกันแล้ว เชื่อมเป็นหัวแล้วเวลานั้นกัดกินเลยจับกัดกิน พอดีมันก็คือมันเท่านั้นละ
อันนี้แกะแล้ว แกะแล้วจ้ะแกะแล้ว
เอายัง
แกะแล้วก็เอาไปเชื่อมใส่น้ำตาลอู้แซ่บเด้
เอายังบ่แกะให้เบิ่งนะ
อันนี้ยังบ่แกะนี่ โอ๊ยตาไปขุดมาเนาะ เพิ่นว่ามันแซ่บ นี่ <laughs>
ปู่ย่าตายายพากินแต่ก่อนเนาะ แซ่บตัว
เพราะว่ามันแซ่บอันนี้แกะอันนี้ยังบ่แกะ อันนี้ยังบ่แกะนี่เบิ่ง
แกะเรางามบ่ล่ะ
โอ้แกะแล้วงามเด้นี่ อันนี้นี่แกะแล้ว ขาวจูนพูนนี่แกะแล้วกรอบกรอบเวลาไปเชื่อมแซ่บหลาย อันนี้ยังบ่แกะมันจะดำจังซี่พี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่ทันแกะบ่เป็นตากินเด้อ
อันนี้ยังบ่แกะจ้า อันนี้ก็แกะแล้วอันใดมันงามกว่า มากินว่าจะคุยไป
ตาอิ่มแล้ว
เดี๋ยวบ่แล้ว คุยจะได้ไปเชื่อมกินเว้ย กินแตงอีกวะ กินแตงให้มันหมดก่อน
ตายมาแล้ว
กินกินกินแกะแกะแกะ
มันเน่าแบบนี้ว่า เน่าหลายเว้ย
แกะแกะยายจะนั่งเบิ่งก่อน
ยายฉลาดเว้ย
อีกคำหนึ่ง
บัวมันแน่นท้องแล้ว
อีกคำหนึ่ง
บัว
อีกคำหนึ่ง
ในปากยังมีอยู่เลย
ไอ้คำนึง คำนึงเอ้า
<laughs>
เออ บอกง่ายๆ เอ๊ะ บอกยากหลาย
ยายนี่หน้ามึน <laughs> ว่าเพิ่นบ่กินไงก็บังคับให้กิน
รักนะ ถึงจะให้กินเยอะ ถ้าไม่รักไม่ให้กินดอกตาเอ้ย
แม่นบ่ บ่ให้กิน กินเองก็ได้เนาะ
พอยัง
ไม่เอา
พอยัง
พอแล้ว
พอเนาะ อุ้ย อิ่มแล้ว ทำงานให้มันเสร็จก่อนเด้อ นี่แล้วนะมันบักแตงโม โอ้ย ทำงานก่อนเด้อ ให้มันแล้ว